โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้า สู่ก็อยู่กับ Smart Watch เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัว D20 ตัวนี้นะครับ Smart D20 นะโอเค วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็เอาตัวนี้ออกนะครับเห็นไหม ปึ๊บดันตัวนี้ออก เห็นไหมครับ ท่านจะเห็น อันเนี้ย นะครับเห็นไหมจะเป็น ตัวสายแพรนะครับ หรือเป็น ที่ใส่ชาร์จนะครับ โอเค ผมจะปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับโอเคทำมันหมดแบตหมดไปแล้ว วิธีการชาร์จแบตนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีรูให้ชาร์จ หรือรูให้เสียบอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็น ตัวที่หลายคนก็คงจะงงมันคืออะไรนะครับ ก็ วิธีครับนี่เห็นไหมครับอะแดปเตอร์มือถือของเรานะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ hardcore นิดหนึ่งนะครับ สำหรับ อะแดปเตอร์มือถือของเรานะครับ ก็ชาร์จอย่างนี้เลยนะครับ ชาร์จอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมทางสายด้านทองแดงด้านนี้นะครับ รบกวนให้เพื่อนมาจับมือหน่อย โอเค จับให้หน่อย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการชาร์จแบตนะครับ ให้หัน ตัวนี้นะครับใส่กับ เห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปเสียบชาร์จนะครับ ชึบ มันก็จะชาร์จเข้านะครับ เนี่ยแบตมันเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ก็คือชาร์จง่ายๆนะครับ หรือบางคนเสียบอย่างนี้นะครับ เสียบผิดนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นเป็นสีเขียวๆนะครับ ขึ้นเป็นแบบชาร์จนะ ถ้าหากขึ้นเป็นสีเขียวๆชาร์จ หรือสั่นยืดยืด2ครั้งนะครับ ก็คือชาร์จนะฮะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ไปเสียบได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะ hardcore นิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเสียบอะแดปเตอร์ อย่างโหดอะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ ของเจ้าตัว smart watch ตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ